อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ ย่างมีหยังมาโซ่ย่าง มีหยังมาเล่น เบิ่งเด้อ
เออ ปั๊มแช่ดูดน้ำค่ะ ตัวนี้ขนาดหนึ่งนิ้ว เท่าไหร่ล่ะ
จังไหน
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ โอ้ อยู่พี่ตัวบางแงเกือบมันตอด
อืม
ชื่อรุ่น เค ที คิว ดี เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ กำลังไฟ
โอเค
สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ขนาดท่อออก หนึ่งนิ้ว หรือว่า ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีรับประกัน หนึ่งเดือน เอ้ย หกเดือน
โอ้ย ตัวพวกง่ายนึง
น้ำได้เท่าไหร่ครับ
ปริมาณน้ำได้ หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที แล้วก็
สูงสูง
ทรงสูง สิบสาม เมตร
ในทางตรงตรงดิ่งๆเนาะ
ทางตรงทางดิ่ง
ถ้าเรื่อยๆก็ได้เยอะอยู่ โอเค
ค่ะ ถ้าชันก็จะเพิ่มขึ้น
อันนี้เป็นรุ่น ขนาดปั๊มเท่าไหร่นี่
หนึ่งนิ้วค่ะ
หนึ่งนิ้วเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็ใช้ตัวจริงพาไปเบิ้งดูอย่าง
ไป
เจ้า โอ้อันนี้ตัวจริง
อันนี้เรา
แช่น้ำไว้แล้ว
ต่อไว้เรียบร้อยนะคะ เสียบไฟยังนี่
แช่น้ำไปแล้วพี่น้อง
อ๋อ <laughs> งมนะเท
ปานนี้เสียนเสียบน้ำลองเบิ่งเลยเนาะ
เสียบไฟ
โอเคไว้เสียบไฟลองเบิ่งเนาะ น้ำสีแห้งบ่
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม เสียบไฟเลย
โอ้เสียงเงียบเนาะ
โอ้
สายมันตกกลางตาม
น้ำคือแห้งดีเท่าวะ จวดขนาดพี่น้อง
อย่าได้แชมพูจะขวดนึงเนาะ
แรงทะลุทะลวง โอ้ขอท่าขอท่า
ไปทางนี้กันไปได้ ไปทางแห้งก่อน
อ้า
โอ้ แห้งแห้งแห้งพี่น้อง หนึ่งร้อยลิตรต่อนาที
หนึ่งร้อยลิตรต่อนาที
เอาทาได้แล้วเนาะคุณอะ
อันนี้ท่อหนึ่งท่อน
ขนาดหนึ่งนิ้วเนาะ โอเคครับผม เอา
เอา ไอ้เชือกเชือกเชือก
อ้าวครับผม ต่อไป สิพามาเบิงตอนใส่สายยางด้วยครับมันสิแห้งบ่ แห้งสำไหนเอายางส่งดู เสียบปลั๊กไฟครับผม
ไปเป็นคนต้นบักนาวนี่
ฮะหนูแล้วจะเป็นคนพักกะเย้มันงาม
มาต้นหมักน่วงหมักนาวพี่
เออไปฮอดเลย
<laughs> มึงแม่ของพักเย้ค่อย
โอ้เสียงเงียบดีทวะ
บ่แม่นซื้อน้ำมีดเนาะ
แม่นครับผมโอ้น้ำคือแห้งใช่แล้วบัดเนี่ย โอ้เขาทาเขาทา ทาขนาดพี่น้องพุ่นนะ โอ้แห้งดีทวะ
โอ้
โอ้
โอ้เป็นแต่แล้วเร็วเนาะ
ห่วย
แล้วไวแล้วไวครับแบบนี้
เป็นพ่อพี่น้องบ้านคาระมาก
ยังบ่ทันเหยเศร้าเลยเด้นี่มันแล้วไว <laughs>
ปาดโอ้
หดโดยช่างอ่าง โอ้เขาทาเนาะ
โอ้โหโอ้
อืม จบข่าว
เดี๋ยวเป็นเบิ่งตัวจริงมัน
เสียงนิ่มดีขนาดพี่น้อง
อันนี้ตัวจริงของปั๊ม ได้ไหม
เสียงนิ่มดีขนาด
เอา
หัว
งัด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 
<laughs>
ลูกน้องที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะคะจอบสอบมึงลูกพี่
อ๋อ
อย่าซอย
ลืม
ดึงบ่ออกจับซอยได้ไหมยันลูกพี่อัง
อย่าซอยยืนเบิ่งงานละ
เอา
จับ
นุ่มมึงอย่าสู้ซอยมึงอย่าสู้ซอย
เอา
อืมบ่อยากออกกันอยู่หันซะ
เอาเบิ่งดู
เบิ่งตัวจริงได้อพี่น้อง
โอ้ยเจ็บ
มันเป็นได้ใด
เล่นน้ำเบิดมือมือนี่
<laughs>
ปลาทอ
หนักบ่
โอ้ขอท่าพี่น้อง
ไม่หนักค่ะ ตัวนี้ห้ากิโล
เป็นมีเนียมเนาะ อันนี้เนาะบ่เป็นบ่เป็นสนิมเนาะ
ห้ากิโล
อันนี้
ไม่เป็นจ้ะ
บ่เป็นบ่เป็น
บ่เป็นสนิมลูกยางกะซีลกันน้ำมันก็เป็นเกรด เอ อย่างดี บ่หัวบ่ซึม ไฟบ่ดูด
ถ้าบ่ขาด
<laughs> โอเคครับผม ก็ จบคลิปนี้ซ้ำนี้แหละเด้อครับผม สวัสดีครับ
ไอ้เชี่ย